ผมจะจบรายการนี้ด้วยการพูดถึงเรื่องการเปิดประเทศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผมมีข้อคิดอยู่นิดหนึ่งท่านผู้ชมจะเห็นด้วยผมหรือเปล่าผมไม่รู้ผมว่าก่อนที่เราจะเปิดประเทศให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามาในบ้านเราทำไมเราไม่เปิดในประเทศให้เรียบร้อยก่อนยกตัวอย่างฟังง่ายๆถ้าเราเปิดในประเทศให้มันฟื้นฟูกันจริงๆและเราจะอยู่กับโควิดให้ได้เนี่ยวิธีการก็ง่ายนิดเดียวถ้ามีคนติดปั๊บต้องพึ่ง เอ ที เค ก็มียาหลายประเภทที่สามารถจะรักษาได้ถ้าจะเปิดประเทศการเดินทางทำไมจะต้องให้คนไปตรวจ พี ซี อาร์ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแล้วขึ้นเครื่องจะบินจากกรุงเทพไปเชียงใหม่จากกรุงเทพไปนครศรีธรรมราชจากกรุงเทพไปภูเก็ตก็ให้แค่ตรวจ เอ ที เค ที่สนามบินก็คือว่าซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วต้องบวกค่า เอ ที เค ด้วยพอไปจ่ายเงินเอาตั๋วเอาบัตรขึ้นเครื่องปั๊บก็ให้ตรวจ เอ ที เค ต่อหน้าเลยถ้าไม่ติดก็ขึ้นถ้าติดก็ต้องจัดการกับตัวเองไปได้ถามว่ามีข้อผิดพลาดไหม error เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ร้อยคนจะผิดพลาดเจ็ด เจ็ดคนก็ต้องยอมรับตรงนี้เพราะเราจะอยู่กับมันไงเราจะอยู่กับมันไงท่านผู้ชมถ้าโดยวิธีนี้เนี่ยการเดินทางก็จะปกติธรรมดาไม่มีอะไรละเพราะการฉีดวัคซีนสองเข็มแล้วก็วัคซีนสองเข็มแล้วขึ้นเครื่องก็ไม่ได้แปลว่าคนที่ฉีดวัคซีนแล้วจะไม่ติดเพราะว่าหลักฐานมันพิสูจน์ชัดเจนสิงคโปร์ฉีดวัคซีนไปแล้วสองเข็มประชากรฉีดไปแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรแต่ยอดติดก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลานี่เรากำลังมองผิดประเด็นนะว่าประเด็นคือการฉีดวัคซีนไม่ใช่การป้องกันนะแต่การปฏิบัติของเรากลับกลายเป็นว่าถ้าฉีดวัคซีนแล้วมันป้องกันมันไม่ใช่แล้วถ้ามันป้องกันทำไมประเทศที่ฉีดวัคซีนสองเข็มถึงมีการติดเชื้อเพิ่มล่ะตอบผมหน่อยสิถ้าอย่างนั้นเราย้อนกลับมาเลยได้ไหมถึงจะฉีดวัคซีนแล้วก็ตามหรือไม่ได้ฉีดก็ทดสอบด้วย เอ ที เค เมื่อ เอ ที เค ไม่ติดก็ให้เขาขึ้นเครื่องไปให้เขาเดินทางไปได้นั่นคือการเปิดประเทศที่แท้จริงและผมจะบอกข่าวร้ายชิ้นหนึ่งให้กับท่านนายกรัฐมนตรีมีการวางแผนว่าจะมีสิบประเทศที่เข้ามาในประเทศไทยรวมทั้งประเทศจีนซึ่งหวังกันอย่างมากเพราะประเทศจีนเคยมีประชากรนักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทยอย่างน้อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดนักท่องเที่ยวทั่วทั่วทั่วโลกที่มาประเทศไทยท่านผู้ชมครับพลเอกประยุทธ์ครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวครับอย่าเพิ่งเพ้อฝันล่าสุดประเทศจีนอนุญาตให้คนออกนอกประเทศได้กำลังร่างกฎกติการะเบียบข้อบังคับแต่ฟังให้ดีๆนะครับเขาบอกถ้าคุณจะออกจากประเทศจีนแล้วไปที่ไหนก็ตามเมื่อคุณกลับมาประเทศจีนเนี่ยคุณต้องกักตัว เอส คิว State Quarantine ที่รัฐบาลจัดไว้แล้วต้องจ่ายเงินเอง ยี่สิบเอ็ด วันพอกักครบ ยี่สิบเอ็ด วันไม่เป็นอะไรต้องกลับไปกักที่บ้านต่ออีก เจ็ด วัน ยี่สิบแปด วันหรือว่าท่านจะบินมาเที่ยวภูเก็ตอาทิตย์หนึ่งท่านต้องกลับไปกักตัวที่บ้าน สามสิบ วันผมเรียนถามว่าหมาที่ไหนมันจะมาเที่ยวเมืองไทยจะคิดอะไรจะออกนโยบายอะไรมองให้รอบด้านมองให้ละเอียดมองให้ลึกแทนที่จะไปเน้นทางด้านนั้นก่อนเอาในประเทศให้เรียบร้อยก่อนผมพูดความจริงรับได้ก็รับรับไม่ได้ช่างคุณไปเลยท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้เราค่อยพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับสวัสดีครับ